สวัสดีครับ พบกับช่องบ่าว พลครับ มื้อนี้พาไอ้ที่เถียง เฮ้ย งัวชน งัวชน <laughs> พาไอ้ที่เถียงมาเที่ยวนาครับ มาเบิ่งสถานีรถไฟ เบิ่งครับ บรรยากาศ คือฝนสิตก จั่งใดอาจารย์เฮา ฮะ
กลับทางไหน โจมทางไหน
สิโจมรถข้ามบ่ เนี่ย โจมขึ้นมานี่ แล้วก็เนี่ย เอาลงหั่นน่ะ มันมีหม่องข้ามอยู่น่ะ ดีกว่าไปโจมตมทางใต้เด้ โจมทางใต้ลำบากเด้ นี่แม่ยกขึ้นมานี่แม่ นี่บันไดนี่แม่ เนี่ย ฮะ
ชี้ขึ้นมาได้บ่
โอ้ สามารถแท้เนาะ โจมนี่แม่ พุ้นน่ะ หม่องข้าม หม่องเดี๋ยวลงไปข้ามพุ้นน่ะ แล้วก็ลงบันไดหั่น ดีกว่าเอาลอดแต่ทางน้ำเด้ ไปทางไหน เดี๋ยวไปเที่ยวสถานี ทางคุณมันย่างไปทางไหนวะ
ผ่านรถไฟมาเนี่ย
โบกรถไฟกันหน่อย มันสิจอดบ่ เสียงหยัง เสียงเขาเจ้ากู้มัน โอ้ พุ่นเขาเจ้ากู้มันอยู่พุ่นครับ โอ้ย แค่ถ่ายคลิปเขาเจ้ากู้มันซะเนาะ
โอ้ พุ่นนี้ทางข้ามไหม
เด้ มาเบิ่ง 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 ย่างมาเบิ่ง ขี่รถไปดีกว่าวะ เงี้ยไหน
ไปเบิ่ง
มันข้ามได้บ่ เออ เป็นโฟร์วีลบูเลยเด้ เออ แต่ว่าแม่งซื้อรถใหม่สิได้บ่นี่วะคันนั้น
ก็ใหม่เด้น่ะ
แกะกล่องบ่ บ่แม่นดอกแหวะ คัน
แกะดอก
คันแม่นแกะกล่องมันเป็นรุ่น 10 แล้ว สิแม่นเอาต่อเข้ามาล่ะ
เฮ็ดสาดสีใหม่แม่ คือบักนั้น ใช่ไหม
แล้วแม่งซูเปอร์ XM เหมือนกันแม่งเนี่ย
112
หืม เนี่ย ยกข้ามซื่อนี่ ยกข้ามนี่ ตะกี้กูเอามานี่แหละ นั่นมันรถขึ้นได้อยู่เด้น่ะเขียง
มาเลย ขี่มา
นี่ครับ บรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน มาครับ FC ของเฮาครับ มื้อนี้พาหลงทางมาทางไหนก็เอาสู่ฟังหน่อย
จักอ้อมตัว
สายเลาะ เฮ้ย เขาทางนี้เขียวเลย
นี่
อุ้ย มาได้ มาได้ เขียง
โอ้ย ในทางขามเนี่ย อันนี้
เฮ้ย
อันนี้ นี่ขามอันนี้ ขามของก็ไหม
มันนี่ก็น้ำ นี่ไหม ขี่ข้ามหม่องนี้ไหม แต่กี้กูขึ้นนำท่อนี่ล่ะแหม จักมันเฮ็ดหาพ่อหาแม่มันหยังบุนี่ มาบ่ได้เสียงเอ้ย ข้ามนี่มึงสิข้ามไส ตึ๊ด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  น้ำ ทางเดียว เอาขึ้นมาปึ๊บ ขี่มาพี้ ขี่มาพี้ เอาข้ามขึ้นมานี่ มานี่ มานี่ โค้งกลับได้เลย อีหยัง บ่ นี่แหม เฮาขี่ลงมานี่แหม นี่แหม เฮาขี่ข้ามขึ้นมานี่แหม บ่ได้ยกรถข้ามนี่ยากเด้อน่ะ ภาษายกขึ้นบันไดซื่อ ไปหุ่น ไปศาลาทางพี้ปะ เอามานี่ มีข้ามซื่อใดนี่ กูถามแหน่ มันก็ข้ามน้ำตัวนี่ โอ้ย เฮ็ดกูล้อมเลี้ยงงัวเลยเด้อนี่